ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม TaluiTamtawan
ครับ วันนี้ TaluiTamtawan จะมาสำรวจ Challenge Walking ที่ Hatyai Bike Route อยู่ ทางมาสนามบิน Hatyai ก่อนถึงสนามบินสักประมาณ 1 นาทีครับ นู่นครับด้านหน้านู่นครับคือป้อม ประตูทางเข้าสนามบิน ที่ผมสืบค้นมาว่า Hatyai Bike Route เข้าซอยทางซ้ายปากทางเป็น ร้าน ต้นทางครับ ตามผมมาเลยครับ เส้นทางสาย จากตัวเมือง Hatyai ที่จะมายังสนามบินณวันนี้วันที่ 1 มิถุนายน 2564 จะเห็นได้ว่ามีการติดป้ายขายที่ดินเยอะมากเลยครับ นี่นะครับคือต้องมาจอดรถริมถนนเพราะว่าเขาไม่ได้สร้างลานจอดรถไว้ให้ครับ แล้วก็ ทางเข้าก็เป็นรั้วเหล็กแบบนี้ครับ มันดูแปลกๆยังไงชอบกล ข้างหน้านี้ก็คือรั้วสนามบินครับ มี2ชั้นครับ พระอาทิตย์ กำลังจะ ต่ำลงครับ รั้วสนามบินมี2ชั้นครับ ด้านนอกที่จอดรถ แล้วก็เข้ามาด้านใน มาเจอวงกลมก็คือวงเวียนนั่นเองครับ แล้วก็มี โลโก้สัญลักษณ์ Hatyai Bike Route Bike to make difference AOT สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่มาปั่นบ่อยไหมครับ
มาไม่บ่อยครับ ช่วงนี้พอดีโควิดก็นานๆมาสักครั้งครับ
แล้วปั่นสนามนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
อากาศดีครับแล้วก็ปลอดภัยดีครับ
ครับ โชคดีครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ เส้นทาง Hatyai Bike Route เป็นเส้นทางสายตรง มาจากฝั่งทางที่ผมเข้ามา ตรงมายังสิ้นสุด ทางเลื่อนไม่ใช่ครับ สิ้นสุด ทางปั่นจักรยานทางวิ่งทางเดินออกกำลังกาย ระยะทาง เดี๋ยวผมจะเดินผ่าน เครื่องกีดขวางที่ห้ามรถเข้าไปยังถนนสายหลัก ที่มาจากถนน ที่ไปสนามบิน ก็เลี้ยวไปทาง ถนนกองบิน 56 ที่จะไปทะลุ ไปทางบ้านพรุได้ครับ ตามผมมาเลยครับ ผมจะเดินทะลุ รั้วกั้น เพื่อออกไปยังถนน ใหญ่ครับนี่คือทางซ้าย ไป Hatyai 13 กิโลสนามบิน 3 กิโล ทางขวาไป คลองหอยโข่งไปทะลุบ้านพรุได้ครับ รั้วที่เห็นนี่คือรั้วสนามบินครับ ทางจักรยานปลอดภัย กรมทางหลวงชนบท ครับระยะทางจากเหล็กกั้น อีกฝั่งหนึ่งมาถึงเหล็กกั้นฝั่งนี้ 1.04 กิโลเมตร heart rate ผมขึ้นถึง 120 พอผมหยุดเดิน heart rate ค่อยๆลงมา ตอนนี้ heart rate เหลือ 111 ครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม TaluiTamtawan นะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด กระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ